สวัสดีนะคะเด็กๆ ก็เดี๋ยวครูมาอธิบายข้อนี้ให้ฟังใหม่เนาะนะคะ พอดีครูเข้าใจผิดเองแหละนะคะ ก็เขาบอกว่าบริษัทแห่งหนึ่งถูกต้องไหมคะ ต้องการก็ไม่ใช่ต้องการ ซื้อรถยนต์มาเนี่ยในราคา 1 ล้านบาทเนาะแล้วก็ในถ้าแต่ละปีนะคะรถยนต์มีมูลค่าลดลง 20% ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อครบ 5 ปีถูกต้องไหมคะเมื่อครบ 5 ปีเนี่ยรถยนต์จะมีมูลค่าเหลือกี่บาท ดังนั้นในปี อันนี้ที่จริงเราต้องบอกว่าในปีที่1เนี่ยรถยนต์เนี่ยจะมีราคาก็คือลดลงไป ใช่ไหมคะมันคิดได้2แบบเนาะก็คือคิดเหมือนกับดอกเบี้ยทบต้นก็ได้นะคะหรือเราจะคิดเหมือนอนุกรมนะคะดังนั้นในปีที่1ก็คือ เริ่มต้นเนี่ยเราเป็น1ล้านถูกต้องไหมคะดังนั้นปีที่1เนี่ยก็ต้องเป็น1ล้านคูณกับ 0.8 ไปเลยนะคะเพราะ มันจะลดลงไปเรื่อยๆถูกต้องไหมคะ แล้วก็พอในปีที่2เนี่ยมันจะเป็นอะไรคะ ก็คือถ้าเราดูอนุกรมเนาะก็A1 นะคะ A1 เนี่ยจะเท่ากับ1ล้านถูกต้องไหมคะ A1 เนี่ยจะเป็น1ล้านพอในปีที่2ไม่ใช่ปีที่2สิอันนี้คือเริ่มต้น1ล้านถูกต้องไหมคะพอในปีถัดไปก็คือปีที่ครบเมื่อครบ1ปีถูกต้องไหมคะมูลค่าเนี่ยจะลดลงก็คือมันเป็นการบวกถูกต้องไหมคะอันนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตไม่เขียน A1 ก็แล้วกันเนาะพอในปีที่1นะคะพอในปีที่1เนี่ยมันจะเป็น1ล้าน คูณกับ 0.8 ถูกต้องไหมคะพอปีที่2มันจะเป็น1ล้าน คูณ 0.8 ยกกำลัง2นะคะ 0.8 ยกกำลัง2มันก็จะคูณแบบนี้ไปเรื่อยๆดังนั้นตัวเริ่มต้นเนี่ยนะคะพอครบอันนี้คือราคาที่เราซื้อมาถูกต้องไหมคะอันนี้คือราคาที่ครบ1ปีอันนี้คือราคาที่ครบ2ปีนะคะดังนั้นยกกำลังจำนวนปีได้เลย แต่สูตรในการหาเนี่ยถ้าเราจะเป็น r กำลัง n ลบ1เนี่ยเรา n ของเราต้องเป็น6เพราะว่าเนื่องจากว่า a1 ของเราเนี่ยคือตัวเริ่มต้นถูกต้องไหมคะพอครบปีที่1พอครบปีที่1มันจะกลายเป็น a2 ถูกต้องไหมเอ่ยพอปีที่2มันจะกลายเป็น a3 ดังนั้นถ้ามันบวกไปจนครบ5ปีนะคะโค้ดสุดท้ายมันจะกลายเป็น1ล้าน ถูกต้องไหม1ล้านยกคูณ 0.8 ยกกำลัง 5 ถูกต้องไหมคะ มันจะกลายเป็น A 6ดังนั้น n ของเราก็เลยเป็น 6 นะคะ ถ้าเราใช้สูตรอนุกรมเนาะ ถ้าเป็นสูตรอนุกรมนะคะ แต่ปีที่ 5 ของเราเนี่ยต้องคิดตัวนี้นะคะ ต้องคิดตัวนี้ ดังนั้นที่ครูเฉลยไปต้องขออภัยพวกเราด้วยนะคะ ดังนั้นในปีที่จากสูตรนะคะ จากสูตรก็คือให้หา A 6 ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นให้หา A 6ก็แทนค่าลงไปได้เลยเนาะ ก็จะได้ A 1คูณ r กำลัง n ลบ1ถูกต้องไหมคะ ถ้าจากสูตรอนุกรมนะคะ จากสูตรเนี่ย จากสูตรก็จะเป็น an เท่ากับ a 1คูณ r กำลัง n ลบ1ใช่ไหมคะ ดังนั้นมันก็เลยจะได้เป็น 1 ล้าน คูณกับ 0.8 ยกกำลัง 6 ลบ 1นะคะ เพราะว่าเราจะสังเกตเห็นว่าพจน์นี้ของเราจะเป็น a 6นะคะ เพราะว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยคือเป็น 1 ล้านถูกต้องไหมคะ อันนี้พอปีที่ 1 เราจะคิดแบบนี้ มันจะกลายเป็น a 2ปีที่ 2 มันจะกลายเป็น a 3ดังนั้นปีที่ 5 มันจะกลายเป็น a 6แสดงว่าอันนี้มันคือ an ถูกต้องไหมคะ ดังนั้น n ของเราก็เลยเป็น 6 ก็จะได้เป็น 1 ล้านนะคะ คูณกับ 0.8 ยกกำลัง 5 นะคะ 0.8 ยกกำลัง 5 หรือมีค่าเท่ากับ 3 ล้าน327,680 บาทนะคะ ก็คือในปีที่ 5 ดังนั้น A1 เนี่ยมันคือตัวเริ่มต้นแต่ยังไม่ครบปีถูกต้องไหมคะ พอครบ 1 ปีเนี่ยมันจะลดลงไป ดังนั้นมันจะกลายเป็นพจน์ที่ 6 นะคะเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ ต้องขออภัยเด็กๆด้วยนะคะดังนั้นแสดงว่าข้อที่เท่าไหร่เอ่ย ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 ก็ต้องเป็นอะไรเอ่ย ขออนุญาตนะดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่ 6 ดังนั้นก็จะเหมือนกันนะคะ ข้อนี้ก็จะเหมือนกันถูกต้องไหม ดังนั้น n ของเราเมื่อครบ 6 วันใช่ไหมคะ พอวันที่ 1 มีน้ำเท่านี้ วันที่ 2 มีน้ำเหลือ พอครบ 6 วัน พอครบ 6 วันนะคะ ที่จริงอันนี้คือวันเริ่มต้นไม่ใช่นับเป็นวันแรกถูกต้องไหมเนาะข้อนี้ต้องเป็น วันเนี้ยนะคะวันนี้ต้องเป็นวันที่ 1 อันนี้เป็นวันที่ 2 ถูกต้องไหมคะเมื่อครบ 6 วันดังนั้น น้ำในถังเนี่ยมีอยู่เท่านี้ก็จริงแต่วันแรกเราใช้ไปเราต้องลดลงไปเลยถูกต้องไหมคะดังนั้นข้อนี้ n จะได้ 7 นะคะข้อนี้ n เป็น 7 นะ ต้องขออภัยเด็กๆด้วยเนาะเราก็ลืมดูเหมือนกัน วันนี้ก็จะได้2ยกกำลัง6นะคะ หรือเท่ากับ นี่ครูลบออกก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ ก็จะได้เป็น 8 นะคะ คูณ 64 หรือเท่ากับ512 ลิตรนะคะหลักการเดียวกันก็คือวันแรก เนี่ยที่จริงวันแรกเนี่ยก็คืออันนี้คือวันที่ เริ่มต้นก็คือมีน้ำอยู่ถูกต้องไหมคะดังนั้นถ้าเราจะให้ a 1เท่ากับเท่านี้แสดงว่า n ของเราต้องเป็น 7 เพราะว่าครบวันที่ก็จะคิดเหมือนกันนะคะก็คือ a 1เป็นตัวเริ่มต้นแต่พอวันที่1เนี่ยใช้น้ำไปถูกต้องไหมคะก็จะเป็น 5,832 ลิตรเนี่ยคูณเศษ2ส่วน3เนาะก็จะได้เหลือน้ำเท่านี้ลิตรนะคะหรือเราจะคิดแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ได้นะคะดังนั้นA 6ของเราก็จะกลายเป็นพจน์ที่ 7 นะคะดังนั้น n ของเราก็เลยได้เท่ากับ 7 นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะต้องขออภัยเด็กๆด้วยเนาะที่ทำให้สับสนนะคะ ถ้างั้นก็วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ